นี่ครับฝากเรือยางตัวใหม่สมรรถนะสูงของแบรนด์ Thai Marine ไว้ด้วยนะเพื่อนๆนะ สวัสดีครับทุกคน Thai Marine มาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมเอาเรือยางนะครับเรือยาง Thai Marine นะครับผม รุ่น Striker นะครับรุ่น Striker นะครับเป็นเรือยางตัวใหม่ของเราที่ผลิตขึ้นมานะครับผมจะเป็นเรือยางตัวพิเศษนะครับผมที่สมรรถนะสูงขึ้นนะครับผมตัวนี้ผมได้เพิ่มสเปคขึ้นมาอีกหลายอย่างนะครับตัวนี้ เป็นเรือยางนะครับที่หน่วยงานสากลนะครับต่างประเทศใช้ในงานกู้ภัยนะครับใช้ในงาน ขับลุย จริงนะครับผมสามารถใช้ในงานตกปลาท่องเที่ยวขับเล่นกับครอบครัว สมรรถนะสูงถึงขั้นเอาไปทำงานกู้ภัยได้เลยนะครับผมหน่วยงานหลักของต่างประเทศจะใช้รุ่นนี้กันนะครับผมคราวนี้นะครับ ผมก็เลยสร้างขึ้นมาเป็นชื่อแบรนด์ Thai Marine นะครับผมและผมได้สร้างสเปคนะครับผม ที่คนไทย คิดว่าเหมาะสมกับคนไทยนะครับสร้างสเปคขึ้นมาที่คิดว่าเหมาะสมกับคนไทยนะครับผมด้วยตัวเนื้อวัสดุนะครับตัวนี้จะเป็นเนื้อวัสดุ PVC นะครับ PVC 0.9 เนื้อเต็มนะครับนี่นะฮะ PVC 0.9 เนื้อเต็มถ้าเพื่อนๆมาเห็นงานจริงของผมนะครับงานของผมจะมีเนื้อ ให้เห็นได้ชัดเจนอันนี้คือตัวเนื้อจริงๆนะครับจะมีความหนาแบบนี้เลยนะครับและทุ่นของเรือยางนะครับทั้งหมดนะครับโครงสร้างจะเป็นการรีดร้อนนะครับเป็นการรีดร้อนทั้งหมดนะครับโครงสร้างเมนหลักนะครับผมแข็งแรงทนทานอายุการใช้งานยาวนานแน่นอนครับผมตัวนี้จะเพิ่มมาหลายๆอย่างเลยนะเพื่อนนะ ชื่อเรือยางรุ่น Striker นี่นะครับขนาด3เมตร80นะครับถ้า เปรียบเทียบว่า Striker คืออะไรนะครับถ้าเปรียบเทียบวงการฟุตบอลก็ประมาณว่ากองหน้า เป็นกองหน้าเลยนะครับผมหรือถ้าอยู่ในวงการ นักเลงวงการสายนักเลงนะครับก็ประมาณว่าตัวเปิดอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> ผมสร้างเรือมาตามความชอบและสเปคที่ผมเห็นว่าดีคุณภาพดีราคาจับต้องได้นะครับและมันมีความหมายนะครับตัวนี้ Striker หมายถึงตัวเปิดในภาษาวงการนักเลงนะครับก็หมายถึงว่าถ้าเพื่อนๆจะเอาไปใช้ในงานกู้ภัยนะครับผมตัวเนี้ยจะเป็นตัวนำนะครับผมเข้าไปดูหน้างานว่ามีส่วนไหนนะครับที่ต้องการความช่วยเหลือไหมนะครับผมต้องการความช่วยเหลือเราจะเอาเรือลำนี้เข้าไปเพราะตัวนี้สร้างขึ้นมาในสมรรถนะที่สูงสามารถฝ่ากระแสน้ำที่เชี่ยวกราดได้นะครับกระแสน้ำแรงๆนะครับที่อันตรายสูงได้เลยตัวนี้นะครับ สิ่งที่พิเศษขึ้นมานะครับด้านข้างของเรือนะครับเพื่อนๆเริ่มจากด้านข้างของเรือทุ่นนะครับด้านล่างของทุ่นผมจะเสริม ทุ่นขึ้นไปอีก1ชั้นนะครับ สองฝั่งนี้จะมีทุ่นเจาะเข้าไปในน้ำอีก1ชั้นนะครับเพื่อสร้างความสมดุลของเรือไม่โคลงเคงและที่สำคัญช่วยในการเกาะน้ำที่ดีขึ้นนะครับผมเหมือนเรือรุ่นใหญ่ๆอย่างเช่นเรือแคทธรรมราที่มี2ท้องนะครับ การโคลงหรือการทรงตัวค่อนข้างจะดีกว่าเรือท้องเดียวแบบนี้นะครับผมท้องวีแบบนี้นะครับผมอันนี้จะมี2ทุ่นข้างแล้วก็เจาะลงเข้าไปในน้ำอีกนะครับช่วยในการขับขับก็จะเจาะเลี้ยวได้ดีกว่าตะลุยได้ดีกว่านะครับผมคราวนี้เราลุยได้ดีกว่าแล้วใช่ไหมครับสังเกตหัวเรือนะครับ หัวเรือนะครับอันดับแรกเลยหัวเรือจะเชิดสูงขึ้นเพื่อปะทะกับน้ำนะครับผมเพื่อปะทะกับน้ำนะครับและนะครับในกรณีที่เจอคลื่นสูงใช่ไหมครับเพื่อน หัวเรือมุดน้ำมุดน้ำลงไปในคลื่นเนี่ยเพื่อนๆสังเกตไหมผ้าใบตรงนี้นะครับผม จะช่วยผลักดันน้ำออกนะครับผมให้น้ำเข้าเรือน้อยที่สุดนะนี่มันจะมีความหมายของมันทั้งหมดนะครับเรือรุ่นนี้สเปคจะสูงมากและนะครับถ้าน้ำเข้าในเรือนะครับตัวนี้จะมีวาล์วออโต้นะครับเพื่อนๆเปิดวาล์วทิ้งได้เลยถ้าน้ำเข้าตัวเรือนะครับผมถ้าน้ำเข้าตัวเรือก็จะสามารถไหลออกไปได้โดยอัตโนมัตินะครับโดยที่น้ำข้างนอกจะไม่เข้าตัวเรือนะครับผมนี่ตัวนี้มีคุณสมบัติเยอะมากนะครับทุ่นตัวนี้นะครับจะใหญ่ขึ้น ทุ่นตัวนี้จะใหญ่จากรุ่นปกติเยอะมากขึ้นนะครับและขนาด380นี้บรรจุน้ำหนักได้แม็กซ์เต็มที่เลยนะครับประมาณ800กิโลนะครับบรรทุกสูงสุดได้ประมาณ800กิโลนะครับถ้าเป็นบรรจุคนนั่งนะครับก็ประมาณ6บวก1หรือ7ท่านนะครับ7คนนะครับเข้าไปในเรือนี้วิ่งได้สบายเลยนะครับโดยการใช้เครื่องยนต์30แรงม้านะครับเครื่องยนต์30แรงม้าก็พอเพียงแล้วครับเรือรุ่นนี้วิ่งฉิวเลยครับผมและผมจะมีความพิเศษขึ้นมาอีกหลายอย่างนะครับอย่างเช่นพื้นนะครับก็จะเป็นพื้นที่สามารถปล่อยลมออกแล้วก็เก็บนะครับผมพับเก็บได้อย่างเช่นเราไปหน้างานนะครับปกติแล้วเราจะมีแผ่นอลูมิเนียมต้องไปประกอบใช่ไหมครับรุ่นนี้ไม่ต้องครับผมสร้างมาให้ใช้งานคล่องตัวนะครับสามารถพับเก็บทีเดียวแล้วไปหน้างานสามารถสูบเอาไปใช้งานได้เลยมีความรวดเร็วนะครับผมและจะมีช่องเก็บแบตเตอรี่นะครับผมช่องเสียบไม้พายของแถมก็จะมีชุดซ่อมนะครับผมมีกระเป๋านะครับและก็มีสูบนะครับให้เหมือนเดิมนะครับมีไม้พายแถมให้ด้วยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเดี๋ยวพามาดูใต้ท้องครับนี่นะครับเพื่อนๆใต้ท้องจะมีความพิเศษนะครับผมและผมได้เพิ่ม อุปกรณ์ใต้ท้องขึ้นมาอีกนะครับเพื่อให้มันวิ่งดีขึ้นนะครับเทียบเท่าสเปคต่างประเทศเลยนะครับผมนี่เริ่มต้นหัวของเรานะครับ หัวของเราจะเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับประโยชน์เพื่อให้ชนคลื่นได้ดีกว่าหัวตัดนะครับผมหัวแหลมแบบนี้นะจะดีกว่านะครับผม และหน้าหัวเรือตรงนี้นะครับส่วนนี้จะเชิดขึ้นนะครับผมเชิดขึ้นเพื่อปะทะกับน้ำนะครับผมได้ดีขึ้นนะครับนี่เพื่อนๆสังเกตสันตัวนี้จะเสริมเป็นพิเศษเป็นยางนะครับ ยางตัวนี้แข็งเลยนะครับผมเพื่อช่วยในการกรีดน้ำได้ดีขึ้นกว่าเดิมนี่ครับผมตัวนี้โหยางแพงเลยเพิ่มตัวนี้นะครับเป็นยางตันทั้งเส้นเลยนะครับเป็นยางตันเป็น V แบบนี้ช่วยกรีดใต้ท้องเรือนะครับผมกรีดน้ำให้วิ่งดีขึ้นนะครับผมสู้น้ำได้ทุกสภาพอากาศนะครับและทุ่นตัวนี้นะครับจะเป็นทุ่นเสริมนะครับผมใต้ท้องนะครับเท่ากับเรือเราจะเป็นท้องแบบ M แบบนี้เลยนะเพื่อนนะเรือเป็นตัว M เลยนะครับใต้ท้องทำให้เรือ เพิ่มประสิทธิภาพในการอยู่เกาะบนน้ำครับอยู่บนผิวน้ำไม่มีการโคลงเคลงหรือขับแบบนี้ครับเอาอยู่แน่นอนนะครับผมท้องเป็นตัว M แบบนี้นะครับผมเป็นที่ยอมรับของเรือต่างประเทศแล้วนะครับว่าการทรงตัวดีที่สุดการขับจะดีที่สุดนะครับถ้าเป็นท้องตัว M นะครับผมนี่นะครับเราเพิ่มมา เยอะมากนะครับ ส่วนท้ายเรือก็ transom ก็แข็งแรงนะครับเกาะเครื่องได้ 30 แรงม้าได้สบายๆเลยนะครับส่วนทุ่นตัวนี้ก็จะเสริมยางกันกระแทกให้เหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะนี่ครับผมเสริมยางกันกระแทกให้หมดครับผมใต้ท้องแข็งแรงครับผมนี่ครับผมใช้งานจริงได้แน่นอนตัวนี้เป็นสเปคที่ต่างประเทศเขาใช้กันนะเพื่อนนะตัวนี้เป็นหน่วยงานของต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นยุโรปนะครับฝั่งยุโรปฝั่งต่างประเทศเมืองจีนนะครับผมใช้งานจริงในงานกู้ภัยนะครับผมตัวนี้สามารถลุยได้จริงเลยนะครับ น้ำหนักเบาเพื่อนเนี่ยครับน้ำหนักแค่ประมาณ70กิโลเองนะครับผมน้ำหนัก70กิโลนะครับพับเก็บแล้วนะครับนี่บรรทุกได้ถึง700กิโลเลยนะเพื่อนนะโอ้สบายมากเลยครับ นี่ขอบยางก็นี่นะครับขอบยางนะ ขอบยางก็มีกันน้ำเหมือนเดิมกันน้ำที่ตีเข้าตัวเรือนะครับผม นี่นะครับผมเพื่อนๆเรือค่อนข้างที่จะลำใหญ่นะครับผมใช้งานได้ครอบคลุมนะครับผมใช้งานได้ทุกสถานการณ์นะครับไม่ว่าจะขับชิวขับเที่ยวขับตกปลาหรือแม้กระทั่งเอาไปช่วยคนในงานกู้ภัยนะครับผมเรือลำนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเป็นเรือสมรรถนะสูงนะครับผม เป็นของแบรนด์ Thai Marine เราเองนะครับสร้างแบรนด์เองนะครับผมชื่อรุ่น Striker นะครับ Striker ขนาด3เมตร80นะครับหรือ380นะครับเกาะกับเครื่อง30แรงม้านะครับบรรทุกคนได้6+1นะครับหรือว่า7คนรับน้ำหนักได้สูงเต็มที่ max เลย700ถึง800โลต้องได้นะครับผมน้ำหนักตัวเรือประมาณ70กิโลนะครับผมปล่อยลมและพับเก็บได้เลยพอจะใช้เติมลมอย่างเดียวครับไม่ต้องใส่แผ่นพื้นแผ่นอะไรเลยนะครับผมเกาะเครื่องวิ่งได้เลยนะครับผม นี่เป็นเรือยางตัวใหม่ของเรานะครับผมตอนนี้นะครับราคาเปิดตัวนะครับผมยังเป็นราคาโปรโมชั่นอยู่นะครับช่วงแรกนะครับ อยู่ที่ 45,000 บาทนะครับ 45,000 บาทจากราคาปกติ 59,000 บาทนะครับผมช่วงราคาเปิดตัวนะครับเพื่อนๆสามารถสั่งพรีออเดอร์ได้นะครับผมสนใจสินค้าก็ 061 754 6614 นะครับเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับมีหลายขนาดนะครับหรือจะสั่งผลิตพรีออเดอร์ตามขนาดที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับทักมาคุยกันนะครับผมนี่ครับฝากเรือยางตัวใหม่สมรรถนะสูง ของแบรนด์ Thai Marine ไว้ด้วยนะเพื่อนๆนะตัวนี้ชื่อเรือยาง Thai Marine รุ่น Striker นะครับ Striker นะครับขนาด380นะครับน่าใช้มากๆเพื่อนๆโอ้งานดีมากๆเลยนะครับผมโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Thai Marine ด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ